เตอสุกเป็นเรียบร้อยบ่อีหล่ะนะ
โดย มันฮ้อนเดี๋ยว
เบิ่งน้ำก็เป็นตาแซ่บเลยนะขุนตัวอยู่มองไว้
โอ้ขอบใจเด้อ
สกีปตีเนาะโดย มาตาได้ไปตลาดก็เลยซื้อมาให้น้องเพิ่น กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับเบาถามื้อนี้ก็แต่เช้าๆแน่เนาะมื้อนี้ ทางเบาถาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามทางบ่าวพัดเพิ่นและก็แม่น้องหมวยคือเก่าเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องทางเบาถาก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่นเลย หาไปทางไหนได้เบิดเด้เนาะ สมัยสมิงอยู่พอ ก็ต้องแม่น้องมวยกันเห็นแต่ไขประตูไว้ แต่บ่มีคนเนาะ ตะ น้องหมูเพิ่นกลับมาแต่เช้าเนาะโดยสำบายดีเด้อโน เขาบ่พัดเพิ่นไปทางไหนซั่นน่ะ
กำลังกล่อมลูกมา
โดยเพิ่นเอาลูกเนาะ ไปได้เสือเขียวๆนะ ผู้เนาะ ตะ มานี่มักทั่วมักแตงบ่พลาดกับพ่อแม่พี่น้องเลย เขียวกุ้มกุ้ม ป้าตะเป็นหมากแล้วอันนี้ ไปเด้เสือเขียวๆนี่เนาะ ไปเด้ว้าวสำบายดี
โดย
เห็นยังยีหล่านะ
อุ่นแกงหน่อไม้
อุ่นแกงหน่อไม้
โดย
โอ้ แกงหน่อไม้ดองบ่เนี่ย
โดย
อ๋อไปแซ่บได้อเฮ้ย
เพิ่นแกงเมื่อคืนยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันกิน
โดย
ยังบ่ทันกินเนาะเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินบ่เบิด <laughs> เออ ไปกิน แกงหน่อไม้ลองเนาะ
โดย
แซ่บคือกัน จ้ะ คือคนได้ละนะ มันมินคนไฟนะฮะ เป่าไฟอยู่ มานี่ก็คือ วันเสาร์เนาะอีละ
โดยวันเสาร์
ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน
โดย
โดย ขุนคักดีเนาะมานำก็ตัวอยู่ มีหมักอึหมักหยังเรียบร้อย
โดย
ไปนี่ หมักกระทันกับมาตัว ไม่ใช่ต้นหมักกระทันเนาะ
โดย
ไปทางไหนละมื้อนี้ บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
โดย คือว่าบ่ได้ไปทางไหนเนาะ
โดย
บ่ได้ออกไปดินใหม่บ่
ก็แม่ว่า ซักเครื่องให้แม่สิไป
โดยน้องมวยออกไปจักเทื่อแล้วน้องมวย
ກໍຕັ້ງແຕ່ນ້ອງບໍ່ສະບາຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
ແຕ່ຊື້ມານີ້ນ້ອງໝວຍອອກໄປຈັກເທື່ອ? ຍັງບໍ່ທັນອອກຈັກເທື່ອບໍ່?
ໄປ ໄປຢູ່.
ໄປຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໄປຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ. ໃສ່ໝໍ້ແກງໜໍ່ໄມ້ເຈົ້ານະ ລຸກຢູ່ບໍ່ນະ? ຮະ ເບິ່ງຢູ່. ລຸກຢູ່ເນາະ ລຸກຢູ່. ອຸ່ນແກງໜໍ່ໄມ້ ອັນ ປັ່ນເຂົ້າເຊົ້າ. ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ອີ່ຫຼ້ານີ້?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເຊົ້າຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ທາງບ່າວພັດເພິ່ນກໍຫົດໝາກແຕງຢູ່ເນາະ. ອຸ່ນມັນຮ້ອນແລ້ວກະຊິໄດ້ປຸງບໍ່?
ໂດຍ.
ອຸ່ນໃຫ້ມັນຮ້ອນຊື່ເນາະ. ມີໝາກບວບໝາກຫຍັງໃສ່ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ເດີ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ທາງບ່າວຕາເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງບ່າວພັດເພິ່ນກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງທາງບ່າວພັດເພິ່ນຫົດໝາກຖົ່ວໝາກແຕງກ່ອນ ເປັນຈັ່ງໃດ. ຊິພໍເປັນແວ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່ນີ້? ເພິ່ນຂາຍກາເຟນົມແຕ່ເຊົ້າອີ່ຫຼີເນາະ. ເຕີ ບ່າວພັດ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີເດີບ່າວພັດເດີ.
ສະບາຍດີບ່າວຖາ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເບິ່ງໜຶ່ງກໍເອົາລູກເນາະ ເບິ່ງໜຶ່ງກໍຫົດໝາກແຕງອັນນີ້. ໂດຍ ໂດຍ. ທັງແມ່ນ້ອງເພິ່ນໄປໃສສາວບ່າວພັດ?
ເພິ່ນໄປສາກເພື່ອແບ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ງາມແທ້ບ່າວພັດອັນນີ້.
ໂດຍ.
ອໍ ໂຕ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້
ເປັນດອກໄດ້ບໍ່ທ່ານເອີຍ?
ເປັນແລ້ວບໍ່ບ່າວພັດ?
ເປັນດອກແລ້ວ. ໂດຍ.
ໝາກ ອັນນີ້ຄືໝາກຖົ່ວຕັ້ງເນາະ ບ່າວພັດ.
ແມ່ນ.
ງາມອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ. ໂອ້ ໝາກແຕງເພິ່ນກໍເນາະ ພຸ້ນ ເປັນປຸ້ມຢູ່ນີ້. ເຈາະໝາກແລ້ວເນາະ ບ່າວພັດນີ້.
ໂດຍ.
ເຈາະໝາກແລ້ວ ປະມານເບິດເດືອນນີ້ ຫຼືວ່າໄດ້ເກັບບໍ່ ບ່າວພັດ?
ຍັງ
ຍັງບໍ່?
ແມ່ນ.
ຖືວ່າໄວຢູ່ເນາະ. ຜັກບົວ ຜັກບົວ ຜັກຫອມເພິ່ນກໍປາດ ໃສ່ລາບຊີ້ນເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຍັງກິນຜັກບົ້ງເຈົ້ານີ້ບ່າວພັດນີ້?
ຕັດໄປຂົ້ວ.
ຕັດໄປຂົ້ວ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າອີ່ຫຍັງກິນນະ. ຜ້າໝາກຖົ່ວໝາກແຕງເພິ່ນກໍເນາະ ງາມອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ຍ
ນະ ໂດຍ ໂດຍ ກໍຍາກນີ້ເນາະ. ທາງອ້າຍເພິ່ນໄດ້ສາບ່າວພັດ?
ອ້າຍເພິ່ນຈັກໄປທາງໃດເລີຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ອ້າຍເພິ່ນໄປຫຼິ້ນ.
ໂອ້ຍ งามดีพ่อแม่พี่น้องเลย เตะ ปลูกแบบนี้ก็ง่ายเนาะบ่พัดเฮาบ่ได้เฮ็ดข้างเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่ามันเป็นหมักถั่วตั้ง
แต่มาทั่วพักยาวสีงามกว่าได้บ่ไทย
โดย
ว่าเป็น ผู้พักยาวอยู่พู้นกำลังขึ้น
โดย ตัวนั้นหมักถั่วผักยาว โอ้กว้างพ่อแม่พี่น้องเลยสวน กว้างอีดี ตัวนั้นอีกประมาณจัก2 ทิศ สักข้างบ่บ่พัด
โดย เป็นขึ้นต้นขึ้นซักข้าง
โดย บ่ได้ไปทางไหนบ่บ่พัดมานี่
เมื่อนี้ยังบ่ได้ไปทางใดบ่ทัก
โดยจะมาออกไปดินใหม่
มีแต่สิฮดแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิซักข้าวหมักแตงอีก
โอ้โดย
เพราะเรายังเฮ็ดข้างเพิ่นบ่แล้วนะ
หากะฮดนี่บ่บ่พัดนี่
แม่นพักน่ะแล้วแล้วเมียเพิ่นฮดเช้านี่
โอ้ยังแต่อันนี้เนาะ
แม่น
โดย โอ้ สิอ่อนนี่แน่บ่ตาป้า ตัว งามอีหลี ลกมัดใส่กับผักบัวยามผลนี่โอ้ยเป็นราคาเลยนี่บ่พัดได้นี่
แม่นยามฝนก็สิปลูกอยู่บ่ทาสิปลูกหลายๆ
แม่นๆอันเพิ่นขายอยู่บ้านแพงแพง ถ้ามาซื้ออยู่สวนน่ะ 5,000ได้บ่พัดเพิ่นไปขายน่ะ
แม่น ยามฝนน่ะเก็บสวนออกพู้น ต่อออกไปเดินอันนี้แหละหม้องอัน เตาถ่านเป็นนี่แหละ
งามในบ่พัดได้บ่น่ะมันเพราะว่ามันเป็นดิน
แม่น
ที่เพิ่นเฮ็ดถ่านเนาะ
โดย
ดินดำ หมักแตงกำลังเป็นจ้อเลาะ ใกล้แล้วเนาะเปิดประมาณเดือนนี้ก็น่าจะ เห็นผลแล้วบ่พัดเลย
แม่นบ่ทา
นี่ก็เป็นจอหมากบ่ได้เนาะ อ๋อ ขายดีนี่จักหาบ่พัดจังสิพอนี่
อันนี้ก็
จังสิทั่วเบิดนี่แม่น
ทั่วเบิดนี่ก็คณะวัดอันนี้ก็สี่ล้อ
โดย
นี่ฮะก็แต่เช้าบ่ได้เทนก็แล้วบ่แล้วนี่
โดย
หาก็ได้สองล้อ
โดย โอ้ เมืองเพิ่นกับสมุกเว้ย สู้ชีวิตแฮงโดยเนาะ จักสิฮดพักบ่จักสิเอาลูกเนาะ เพิ่นก็ โดย น้องมวย เตะ เตะสู้เป็นเรียบร้อยบ่อีหล่ะนะ
โดย มันร้อนเรียบร้อย
เอาขึ้นไว้
ข้าวก็ได้ไป
โดยไปกินข้าวบ่บัดนี้
โดย
โดย เอาตัก บ่สาสิได้กินน้ำ <laughs> โดยนะ ผู้น้องหมวยไปเอาถ้วยเนาะเพิ่นสิตักกินข้าวไว้ล่ะ
โดย
โดยคุยดีแล้วอันบ่ทาซะ สิได้ผักท้องผักสายน้ำนองมวย
โดยได้
อ๋อ หอมแท้นี่ ทวนพ่อแม่พี่น้องเลย แกงน้ำไม่ลอง อุ้ย เบิ่งน้ำก็เป็นตาแซ่บเลยนะ ขุ่นตัวอยู่ ໝາກອຶ ໝາກອັນຍອດໝາກບວບໃສ່ ໂຕ ພໍແລ້ວບໍ່ນະ?
ພໍແລ້ວ ຍັງກິນບໍ່ເບິດ.
ຍັງກິນບໍ່ເບິດ.
ໂດຍ.
ໄປ ໄປຊະໄປ.
ໂດຍ.
ກິນຢູ່ໃສ? ບ່າວຖາຊິໄດ້ໄປກິນນຳນີ້ນີ້. ໃຫ້ບ່າວຖາກິນນຳຢູ່ບໍ່?
ໃຫ້ກິນ.
<laughs> ໂອ້ ທາງນີ້ກໍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ເນາະ ເພິ່ນຕຸ້ມໄວ້ຢູ່. ຫາກະເບິດຫຼາຍຖົງແລ້ວບໍ່ອີ່ຫຼ້ານີ້? ໄກ່ໄດ໋ນີ້.
ງົວກິນອີກ.
ງົວກິນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນເຕັມເຫງົ້າໝາກກະທັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປກິນຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ພາຢູ່ພຸ້ນປະ. ທາງແມ່ເຈົ້າໄປໃສອີ່ຫຼ້າ?
ເພິ່ນໄປຊັກເຄື່ອງ.
ແມ່ໄປຊັກເຄື່ອງ. ໂດຍ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ຊັກເຄື່ອງຢູ່ໃສລະ?
ຊັກເຄື່ອງຢູ່ສາງລຸ່ມ.
ນ້ຳສ້າງນີ້?
ໂດຍ. ມີນ້ຳສ້າງ.
ຢູ່ໜອງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ເຫັນຊະ ທາງບ່າວຖາກາຍມາກັບສາວມຸກ.
ຢູ່ໝ່ອງທາງລົງນະເດ້ ໝ່ອງໃກ້ໆກັບນ້ອງສະແມ່ປຸ້ງນະ. ມີນ້ຳສ້າງ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ກິນ ກິນນີ້ລະ ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກ ກິນເດີ ກິນຫຼາຍໆ. ໄດ້ ເບິ່ງນ້ອງໝວຍກິນເຂົ້າກ່ອນ ກິນໃຫ້ເບິດຕິບນີ້ເດີ.
<laughs>
ເບິ່ງເອົາ ອ່ອນຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານະ?
ອ່ອນ.
ເຂົ້າທີ່ບ່າວຖາຊື້ມາໃຫ້ແຕ່ກີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເພາະວ່າມັນເປັນເຂົ້າເກົ່າວະເນາະ ຄືວ່າເຂົ້າໃໝ່ວະ ທາງບ່າວຖາກໍຊື້ມາແຕ່ດົນແຕ່ໄປ. ແຊບບໍ່? ຖ້າເຮັດຄຳໃຫຍ່ໆໄປ ອັນໜຶ່ງໄປ ກິນ ກິນ ກິນ.
ຕ້ອງຂໍອຶງກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົານ້ຳມາສຳລອງໄວ້. ຟັງສຽງເພິ່ນຫຍ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຽງກົວ ກົວ ກົວ. <laughs> ກິນ ກິນ.
ຫິວເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ກິນຊະເນາະ ກິນໃຫ້ອີ່ມ. ເມື່ອຄືນນີ້ກໍກິນແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ອີ່ລະ?
ເມື່ອຄືນນີ້ກິນຕົ້ມໝີ່.
ຕົ້ມໝີ່. ຕື່ນມາແລ້ວກໍກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຕໍ່. ໂດຍ ຖ້າອັນໃຜເປັນກະເພາະນີ້ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ພິດ ໜໍ່ໄມ້ລອງໜ້ອຍລະ.
ໂດຍ.
ເປັນໂລກກະເພາະນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນລອງໄວ້. ຄຳໃຫຍ່ໆໂລດນີ້ລະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດນີ້ເບິດນັ້ນເລີຍເນາະ ເບິດລຳເລີຍເນາະ ເປັນບ້ອງ ເປັນບ້ອງ ເປັນນັ້ນເລີຍ ພໍດີສ່ຳນິ້ວມື ນິ້ວມືນີ້ວ່າ ໂອ້ໂຫຍ ບ່າວຖາເບິ່ງກໍນ້ຳລາຍແຕກນຳ ແຕ່ບ່າວຖາກິນບໍ່ໄດ້ດອກ ເພາະວ່າບ່າວຖາເປັນອັນນັ້ນກະເພາະ ໄມ້ລອງ ບ່າວຖາບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນ.
ອໍ ນ້ອງໝວຍບໍ່ເປັນຫຍັງ ນ້ອງໝວຍກິນໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງ.
ວ່າທາງບ່າວຖາກິນເຂົ້າມາອີ່ມແລ້ວ.
กินคำใหญ่ๆโลดอีหล่ะ แซ่บบ่ แล้วก็เฮามาน้องหมวยนี่บ่ค่อยกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าเฮามายามใดนี่เพิ่นสิมีแต่นอนอยู่เนาะ แต่เพิ่นเมื่อยแบบเป็นไข้เป็นนั่นเป็นนี่อะนะ เดี๋ยวนี้น้องหมวยก็มีสีมีวันขึ้นแล้ว หรือว่า เบิ่งนี่ก็ คือสิไข้ขึ้นกว่าเก่า ไข้ขึ้นกว่าตะกี้ แต่ก่อนน้องมวยนี่ป๊าด ทั้งเหลืองทั้งอันนั้น
จอย
ทั้งจอยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ตุ้ยขึ้นงามขึ้นกว่าเก่าแล้วอีหล่าเฮ้ยบ่แม่นทำบ่าวถาตั้งย่องได
โดย
แต่ก่อนน้องหมวยเหลืองคืออันบ่าวถาคือคนขาดเลือด ขาดวิตามิน กินกินกินให้อิ่มเนาะ ได้ในแมงวันนี่ล่ะ แมงวันขี้ใส่ ทางแม่เจ้าก็ไปซักเครื่อง
โดย
ไปซักแต่เช้าพุ่นบ่
เราก็ไป
ก็ไปเพิ่นซักอยู่ไสล่ะพุ่นบ่ ลุ่มพุ่นบ่
อยู่ลุ่มหม้องทางบ่ทากายมา
หน่อยๆ ไปซักเครื่องอยู่พุ่นเนาะทางลุ่มพุ่น ทางบ่อนเฮากายมาพุ่นแหละ ไผล่ะ
คนหม้องละเก้าเพิ่นขี่ทางลัดมาทางเรือนแม่ปุ้ง
คนอยู่ เออเพิ่นขี่
มันมีทางป่า
มันมีทางลัด
โดย
โอ้ลัดมาทางนี้เลยเนาะ ลัดมาทางนี้เลย
เพิ่นเที่ยวอยู่ประจำ
ก็คือมื้อนี้บ่ได้ ว่าสิได้ออกไปดินใหม่อิหยังติแหละ
ก็มื้อนี้สิได้ไปเพราะว่าสาวบุญเพิ่นสิ แบบ ไปหั้นแหละเนาะก็น้องหมวยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก๊อกน้ำก็ไกล
โดย อาจจะได้ไปมื้อนี้เนาะเพราะว่าน้องมวยก็ เป็นวันเสาร์มื้อนี้พอดีบ่ได้ไปโรงเรียน
โดย
พอดีน้องเพิ่นน่าจะได้ไปอยู่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งที่ใหม่ นอนม่วนได้บ่อีหล่ะนอนหลับได้บ่
นอนม่วน หลับ แบบเราตื่นมาเราก็บ่เมื่อย
บ่แม่น
โดย
ถ้าเจ้านอนบ่หลับนี่เมื่อยเด้อีหล่ะเอ้ย ถ้าเรานอนอัน บ่เต็มอิ่มนี่ตื่นมาแล้วเมื่อยปวดกระโต กินกิน คำใหญ่โลด เฮ็ดคำใหญ่ๆโลดนะ <laughs> เบิ่งเพิ่นหยังแต่แซ่บมันหลังกวบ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 เนาะ
มันกรอบ
โอ้ยนัวกรอบคัก ว่าแล้วก็บ่ตาลืมเอานั่นมาให้น้องหมวยเด้นี่ ไปเบิ่งกันเด้อ
โดย
โอ้ยเอาอยู่ถ่ากินถ่านี่เด้อ
โดย
มากินอยู่บ่
มากิน. โดย ຂອບໃຈເດີ.
ເຂົ້າຈີ່ບໍ່ເຕເນາະ. ໂດຍ ມາຕາໄປຕະຫຼາດກໍເລີຍຊື້ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ. ເອົາ ກິນ ກິນ ໃຫ້ອີ່ມໆ. ໃຜແກງໃຫ້ອີກລະ?
ບ່າວພັດ.
ບ່າວພັດ.
ໂດຍ.
ຜູ້ເບິ່ງເພິ່ນກິນຄືຊິແຊບຢູ່ <laughs> ຫຼັງກລວບ ກລວບ ກລວບນະ <laughs> ຄືຊິຄັກຢູ່.
ກິນຫຼາຍແບບບໍ່ໄດ້.
ເປັນຫຍັງອີກລະ?
ແບບມັນບໍ່ແມ່ນໜໍ່ໄມ້ສົດ ມັນເປັນໜໍ່ໄມ້ດອງ.
ແມ່ນໆ ຖ້າເຮົາກິນເລື້ອຍຫຼາຍກະ ເພາະວ່າມັນຊິເຮັດໃຫ້ນັ້ນເນາະອີ່ລະ.
ໂດຍ.
ເປັນບໍ່ແມ່ນໜໍ່ໄມ້ສົດເນາະ. ມັນໂດນກິນເທື່ອໜຶ່ງກໍໄດ້ຢູ່. ບ່າວຕາບັດມັກແບບຕົ້ມແລ້ວມາຈ້ຳແຈ່ວກັບແຈ່ວກະປິ.
ໂດຍ ແຊບແບບນັ້ນ.
ແມ່ນໆ ແຊບ. ແບ້ໄປໃສອີ່ຫຼ້ານີ້ໂຕນີ້?
ແບ້ມັນກຸ້ງ.
ບໍ່ ຍັງສອງໂຕ ອັນທີ່ວ່າ ໂຕທີ່ເພິ່ນວ່າຄົນລັກໄປນະ.
ໂດຍ.
ລັກແມ່ມັນໄປ.
ໂດຍ.
ກິນ ກິນ ຄຳໃຫຍ່ໆໂລດ. ເອົາຄຳໃຫຍ່ໆຢູ່ອີ່ຫຼ້າ ເຮັດຄຳໃຫຍ່ໆຢູ່.
ຄຳໃຫຍ່
<laughs> ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າຄຳໃຫຍ່ນະ?
ເຄີຍ.
ເອົາລອງເບິ່ງຢູ່ລະ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງກິນເບິ່ງຈັກບາດຢູ່ ຄຸຍໂລດເດີ.
<laughs>
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ໜຽວປານໃດບໍ່ເຂົ້າ?
ຕິດມື ມັນໜຽວ.
ຕິດມື. ເຂົ້າເຢັນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຂົ້າເຢັນ.
ເອົາ ເຮັດ ວຸບ ອຸ້ຍ ຊຸດໜໍ່ໄມ້ອີກຄັບບັດນີ້. ອ້າປາກກວ້າງໆ ຂອບດູເລີຍ ຟູ ຕະ ກໍຊິແຊບເນາະ. <laughs> FC ເບິ່ງນີ້ ນ້ຳລາຍໄຫຼໄດ້ຫຼາຍ. <laughs> ນ້ອງໝວຍກິນເຂົ້າເປັນຕາແຊບແທ້ເດ້. ເກົ່ານ້ອງໝວຍກິນເຂົ້ານີ້ ໂອ້ຍ ສີ່ຫ້າຄຳ
ບໍ່ຮອດ.
ບໍ່ຮອດຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ຢ່າເລີຍເນາະ. ທາງແມ່ເຈົ້າໄປຊັກເຄື່ອງນີ້ທີ່ໜອງບົວແມ່ນບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ໜອງບົວທີ່ນ້ອງໄປ ມັກໄປແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນທາງນັ້ນ ແຕ່ທາງນີ້ເປັນທາງສົນມັນ.
ທາງສົນທາງພີ້ບໍ່?
ໂດຍ ທາງແຄມທາງ.
ທາງແຄມທາງພີ້. ເອົາ ບໍ່ຕາກາຍມາຄືບໍ່ເຫັນອີກລະ?
ມັນມີນ້ຳສ້າງ.
ມີນ້ຳສ້າງ.
ໂດຍ.
ອໍ ເລິກບໍ່ນ້ຳມັນນະ?
ກໍ <coughs> ມັນກໍເປັນສ້າງແບບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເພິ່ນໃສ່ທໍ່ແບບນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ສ້າງ ເພິ່ນໃສ່ທໍ່ແບບນີ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຂຸດບໍ່ອີກລະ?
ໃສ່ທໍ່ແບບນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າຕື້ນເລິກນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ໃສ່ແບບນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງກໍໄປອາບຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ໄປອາບຢູ່ຫັ້ນຄູ່ມື້.
ໂດຍ ວ່າໄປອາບນ້ຳໃນອາບຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າແຖວນີ້ນີ້ ເຂດຍາມແລ້ງປະມານເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ນີ້ ນ້ຳເບິດໜ້ອຍລະ ນ້ຳອຶດເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນສູງ. ອີ່ມໄດ້ລະ?
ອີ່ມລະ.
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ສະຫວັດດີ. ໂອ້ຍ ເອົາໄວ້ບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຜັກນ້ອງໝວຍກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ງາມແທ້ອີ່ລະ ອັນນີ້ ຜັກ <laughs> ງາມຄືຄົນແທ້. ເອີຍ ນ້ອງໝວຍບໍ່ປູກນີ້? ຮະ?
ໄກ່ເຂົ້າມາຕອດ.
ໂດຍ ຜັກຊີ.
ໂດຍ.
ຜັກອັນບົວ ຜັກກາດ ຜັກບົ້ງບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ໝາກກະທັນ ຜຸຍເດ້ໝາກກະທັນນີ້ <laughs> ຜຸຍເນາະ ໝາກກະທັນ.
ຜຸຍເມັດໃຫຍ່
ຫຼົ່ນລົງມາໃສ່.
ຫົດ ເຊົ້ານີ້ກໍຫົດມັນຢູ່.
ຫົດແລ້ວບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້?
ໂດຍ ຫົດແລ້ວ.
ຜັກກໍບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດ ຜັກນ້ອງໝວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ສູ້ຜັກບ່າວພັດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ. ໂດຍ ຈ້ະ ປູກຜັກບົ້ງໃສ່ໄດ້ອີກລະ.
ໄດ້ຜັກບົ້ງ ຂຶ້ນຊ່ຳນີ້ນະ ຂຶ້ນໄດ້ຊ່ຳນີ້.
ຜັກບົ້ງກໍບໍ່ງາມປານໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ວ່າມັນບວມນ້ຳຈັກອີກລະບໍ່? ນ້ຳເຈົ້າຫົດລົງມານີ້ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ແຕ່ວ່າອາບນີ້ບໍ່ໄດ້ອາບ.
ໂອ້ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງລົງມານີ້.
ໂດຍ.
ຢ່າວ່າມັນບວມ.
บ่งามปานใดเนาะ
โดย
ผักกาด อันนี้ผักกาดหยังอีหล่ะนี่
ผักกาด แบบผักกาดนี่แหละที่หึ่นๆ นะ
ผักกาดตด
แม่น
ผักกาดตดแล้วน่ะเนาะ
แม่น
โดย ผักน้องหมวยก็บ่อยากงามปานใด
โดย
มีแต่ผุยมีดใหญ่ <laughs> โดย เป็นจั่งใดอีหล่า กินข้าวอิ่มแล้ว มีแฮงบ่วันนี้
โดย
แต่ <laughs> ตอนได้กินข้าวน่ะเมื่อยเนาะ
โดย เมื่อย อยาก
กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีแฮงแล้วบัดนี้ก็พักผ่อนมาอีหล่าเอ้ย
โดย
แล้วก็หลังจากนั้นก็น้องก็สิได้ออกไปดินบ่
โดย ออกไปดิน
ออกไปดินใหม่เนาะ
โดย
โดย สิขี่รถจักรไปบ่
โดย ขี่รถจักรไปกับแม่
ขี่รถจักรไปกับแม่
โดย
โดย โดย โอเคซะอีหล่า ทางบ่าวตาก็สิบ่ขอรบกวนทางน้องเพิ่นหลายเนาะ ทางบ่าวตาก็สิได้ขอโตกันได้อีหล่าเด้อซะเด้อ เอา สำบายดี โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวตาก็สิได้ขอโตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ ทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวตาก็สิได้กราบคำว่าสำบายดี สำบายดี